สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Autchara Agarak วันนี้จะมาพูดถึงแนวคิดและความเป็นมาของนักปรัชญาที่ชื่อว่าโรซา ลุกเซมเบิร์กค่ะ โรซา ลุกเซมเบิร์ก ในวันที่ ห้า มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สิบห้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เป็นชาวโปแลนด์ที่เป็นนักทฤษฎีมาร์กซิสม์ นักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ และนักเคลื่อนไหวต่อต้านสงคราม และนักปฏิวัติสังคมนิยมซึ่งได้กลายเป็นพลเมืองสัญชาติเยอรมัน เมื่ออายุครบ ยี่สิบแปด ปี เธอได้เป็นสมาชิกของพรรคสังคมประชาธิปไตยในราชอาณาจักรโปแลนด์และลิทัวเนีย หรือเรียกย่อว่า เอส ดี เค พี ไอ แอล พรรคประชาธิปไตยสังคมแห่งเยอรมนี หรือย่อว่า เอส ดี พี พรรคสังคมประชาธิปไตยอิสระเยอรมนี หรือย่อว่า ยู เอส ดี และพรรคคอมมิวนิสต์แห่งเยอรมนี หรือย่อว่า เค พี ดี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ภายหลังจากพรรค เอส พี ดี ได้สนับสนุนเยอรมันในการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เธอและคาร์ล ลิฟเนตร่วมกันก่อตั้งสันนิบาตสปาร์ตาคัสในการต่อต้านสงคราม ซึ่งท้ายที่สุดได้กลายเป็นพรรค เค พี ดี ในช่วงการปฏิวัติพฤศจิกายน เธอได้ร่วมก่อตั้งหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า Die Rote Fahne หรือธงสีแดง หัวใจหลักสำคัญของกระบวนการสปาร์ตาคิส เธอได้พิจารณาว่าการก่อตั้งกำเริบสปาร์ตาคิสในเดือนมกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นับเป็นความผิดพลาด แต่ก็ได้สนับสนุนให้เป็นเหตุการณ์ที่เปิดเผย รัฐบาลของพรรคประชาธิปไตยสังคมนิยมที่มีชื่อเสียงข้างมากของฟรีดริช เอเบิร์ก ได้ทำการกวาดล้างการก่อกบฏและสปาร์คุสบุน โดยส่งกำลังไฟคอฟกลุ่มกำลังกึ่งทหารที่รัฐบาลได้สนับสนุนซึ่งประกอบไปด้วยทหารผ่านศึกในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทหารไฟคอฟได้เข้าจับกุมและประหารชีวิตอย่างรอดรวบ ต่อลุกเซมเบิร์กและลิฟเนตในช่วงการก่อกบฏ ร่างของลุกเซมเบิร์กถูกโยน ลงในคลองลัตเวในกรุงเบอร์ลิน เนื่องจากเธอได้ชี้เห็นถึงคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น พวกเลนิน และโรงเรียนประชาธิปไตยสังคมปานกลางของสังคมนิยม ลุกเซมเบิร์กได้มีการตอบรับค่อนข้างสนับสนุน ลุกเซมเบิร์กได้มีการตอบรับค่อนข้างสับสนในนักในหมู่นักวิชาการ และนักทฤษฎีของการเมืองฝ่ายซ้าย อย่างไรก็ตาม ลุกเซมเบิร์กและลิฟเนตได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในฐานะบูรณะสักขีพยาน คอมมิวนิสต์ โดยเยอรมนีตะวันออกที่มีระบบคอมมิวนิสต์ สำนักงานสหพันธรัฐ เพื่อคุ้มครอง รัฐรัฐธรรมของเยอรมันได้จดบันทึกว่า การเคารพบูชาต่อโรซา ลุกเซมเบิร์กและคาร์ล ลิบเคเนคท์ได้เป็นประเพณีที่สำคัญของพวกเยอรมัน ฝ่ายซ้ายสุดโต่ง แนวคิดทางปรัชญาของโรซา ลุกเซมเบิร์ก นักปฏิวัติท้ายที่สุดแล้วจะเป็นนักปฏิรูปที่ขยันที่สุด ก้าวหน้าที่สุด ในทางตรงกันข้าม นักปฏิรูปหากทำการปฏิรูปเพียงลำพังโดยปราศจากเป้าหมายในการปฏิวัติ ก็จะเป็นผู้รักษาระบบแห่งการกดขี่ที่ขยันที่สุดอย่างขันแข็งที่สุดเช่นกัน ผลงานที่โดดเด่นของเธอคือ หนึ่ง ผลงานวิทยานิพนธ์ของเธอเสร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ชื่อว่า The Industrial Development of Poland สอง ผลงานเขียนเชิงทฤษฎี เรื่อง The Accumulation of Capital วิเคราะห์กรอบแนวคิดและทฤษฎีทางปรัชญา ผู้ที่เป็นผู้นำนั้นต้องมีพร้อมทั้งความขยันและลูกน้องที่ดี ช่วยและร่วมมือกันที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่พร้อมกัน หากมีแค่คนคนเดียวทำหน้าที่นั้นก็คงเป็นคนที่ขยันขันแข็งและเป็นหน้าที่ที่พร้อมมาก แต่เช่นนั้นแล้วก็ไม่สามารถเป็นได้หากไร้เป้าหมายในการปฏิรูป ขอบคุณค่ะ